วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบหก สิงหา เรากำลังจะไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาล เพราะว่าเราวางแผนจะคลอดน้องคามวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะ ต้องมาตรวจโควิด ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งอยู่หน้าห้องความดันลบ
อืม
เพื่อจะแยงจมูกแล้ว แยงจมูกแล้วค่ะ น้ำตาไหลค่ะ เมื่อกี้นะคะ มีแหย่ลงไปที่คอจุดหนึ่ง แล้วก็แหย่จมูกข้างหนึ่ง สองแบบ ลึกสุดใจมาก มาโรงพยาบาลตอนแบบห้าทุ่มกว่า ก็คิดว่าเออเดี๋ยวก็เข้าห้องเลยใช่ปะ เปล่า เขามีการตรวจเจาะเลือด แล้วก็ต้องวัดหัวใจลูกกับการเต้นของลูก ครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีแบบจะหลับแล้วตั้งแต่เที่ยงคืนกว่า ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งห้านาที
ก็ยังคง
ก็ยังคงยัง
จัดบอร์ดส่งครูอยู่เหรอ
ผ่าตัดพรุ่งนี้ได้ข่าว แต่งห้องก่อนนะ เวลคัมลูก เช้าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาแล้วนะคะ พยาบาลนะเขาเข้ามาปลุกเราตอนหกโมง อืม เพราะว่าเขาจะต้องมีการโกนขนตรงท้องที่จะผ่าใช่ปะ การสวนก้นด้วยเพื่อให้ถ่ายออกมา แล้วเราก็อาบน้ำเรียบร้อย เมื่อคืนหลังจากนอนน่าจะประมาณตีหนึ่งครึ่ง แล้วก็หลับ หลับปุ๊บสักน่าจะประมาณตีสี่ ตะคริวกิน ตะคริวกินจนวันสุดท้าย ก็หลังจากตะคริวกินก็คือนอนไม่หลับ นอนไม่หลับเลย สรุปว่าคืนก่อนผ่าตัดนอนไปประมาณ สามชั่วโมง เลิกคือ แปดโมงยี่สิบแปด เขาน่าจะมารับเราตอนประมาณ แปดโมงประมาณนั้น สวยแล้วค่ะ สวยพร้อมรับลูกในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนแปด สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ เจอกับลูกได้ตอน แปดโมงยี่สิบแปด นาทีค่ะ ดักแด้ daddy daddy ตื่นได้แล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ กำลังไปห้องคลอด ตื่นเต้นแล้ว ก็เดี๋ยววันสุดท้ายแล้วนะ ที่น้องครามจะอยู่ในท้องแม่ ถ้าน้องครามโตขึ้นนะ แล้วก็มาดูวิดีโอนี้ สิ่งที่แม่อยากบอกหนูนะลูก ขอให้น้องคราม เป็นครามที่ ที่ตัวเองสร้าง ครามที่เป็นครามขึ้นมา ครามอยากทำอะไร มีความฝัน มีสิ่งที่อยากทำ สิ่งที่อยากเป็น ทุกอย่างขอให้ ครามทำตามที่ตัวเองต้องการ แม่มีหน้าที่แค่ให้หนูออกมาบนโลก แล้วหนูก็ใช้ชีวิตอย่างที่หนูอยากจะเป็นทุกอย่างนะคะ พ่อกับแม่เนี่ยจะคอย support เสมอนะ
สิ่งหนึ่งที่ครามจะต้องมีก็คือ ความเข้มแข็ง แล้วก็ สู้มันให้ได้ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตก็ตาม สิ่งที่เราจะต้องเจอในความเป็นจริงอ่ะมันอาจจะ ต้องเจอกับปัญหาอุปสรรค ก็ขอให้ความครามมีกำลังใจ ไม่ย่อท้อ ถึงแม้ว่าจะผิดพลาด ล้มเหลวอีกสักกี่ครั้ง ก็อยากให้ครามต่อสู้ ให้ไปจนถึงจุดที่ครามพอใจให้ได้
โอเคครับ <laughs> แค่นี้
แค่นี้